thaithai Mouth to Mouth
ค่ะเมาเมาวันนี้ของเรานะคะบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักจริงๆเลยนะส่วนแฟนๆคนไหนที่อยากจะโทรศัพท์เข้ามาคุยกับแป้งยังโทรเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวแป้งจะเล่าข่าวนี้ให้ฟังก่อนละกันเนาะบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่น่ารักมากหลังจากที่ ชีวิตของเขาทั้งคู่เนี่ยนะคะผ่านเรื่องราวร้ายๆมานะเพราะว่าทั้งพี่ลิเดียแล้วก็พี่แมทธิวเองเนี่ยนะคะก็ได้รับรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยเดือนกว่าๆเลยค่ะหลังจากที่กลับมานะคะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับทางครอบครัวเนี่ยก็พาเจ้าตัวน้อยนะคะไปเที่ยวนั่นไปเที่ยวนี่นะคะเรียกว่าเก็บภาพสวยๆมาฝากแฟนๆกันอยู่บ่อยๆเลยค่ะจนล่าสุดนะคะบอกเลยว่า เป็นงานวันเกิดที่อบอุ่นมากน่ารักจริงๆนะคะของลูกชายคนโตอย่างน้องดีแลนนั่นเองค่ะแป๊บๆเนี่ยสี่ขวบแล้วนะเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากเลยนะคะมีการจัดเป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆให้กับน้องดีแลนด้วยแต่ว่างานนี้เนี่ย มีลูกสาวตัวจิ๋วอย่างเจ้าแป๋วแหววหรือว่าน้องเดมี่เนี่ยมาร่วมเฟรมด้วยนะคะแฟนๆก็กรี๊ดกราดกันใหญ่เลยนะเดี๋ยวเรามีภาพให้ชมกันด้วยนะคะบอกเลยว่าเป็นภาพน่ารักมากบรรยากาศนี้นะคะก็จะเป็นการเซอร์ไพรส์นะคะคือพี่ลิเดียเนี่ยก็จะพาน้องนะคะเข้ามาทางประตูตุ้งตุ้งตุ้งนะคะจากนั้นเนี่ยก็เปิดมาเจอกันเลยเออเดี๋ยวขอดูภาพกันหน่อยละกันนะคะมีภาพให้ดูด้วยใช่ไหมจ๊ะไปเลยค่ะ วันเกิดพี่เดมี่ขอด้วย นี่แหละอบอุ่นมากเขาเป็นครอบครัวใหญ่ต้องบอกก่อนเลยนะคะมีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายลูกสาวเออแฟนน้องสาวอะไรอีกแบบเยอะแยะมากมายจริงๆเลยนะคะเรียกว่าทั้งคู่นะคะทั้งพี่แมทธิวแล้วก็พี่ลิเดียเนี่ยก็จัดเต็มเลยค่ะได้นำเค้กวันเกิดสามก้อนใหญ่นะคะมาฉลองให้กับลูกชายอย่างน้องดีแลนนั่นเองนะคะพร้อมกับมีการโพสต์ภาพนะคะแล้วก็มีแคปชั่นอีกด้วยนะคะว่า Happy fourth birthday นะคะ to Mister Dylan Mommy and Daddy and everyone love you very much นะคะแล้วก็ hashtag ดวงใจของแม่นะคะนี่เห็นไหมคืออุ๊ยโตไวมากนะคะดีแลนเนี่ยสี่ขวบแล้วนะแต่ชาวเน็ตก็ แอบแซวอะไปโฟกัสแต่ว่าดูสิชุดอันฟุ้งฟริ้งนะคะของลูกสาวอย่างน้องเดมี่เนี่ยแต่งตัวสวยมากเป็นชุดกระโปรงฟูฟ่องบานๆสีพาสเทลนะคะน่ารักมากๆด้วยจะบอกให้และแป้งไปดูใน อินสตาแกรมเขาว่าจะมีคลิปหนึ่งที่เหมือนเปิดประตูมาแล้วก็แบบดีแลนก็ตกใจว่าอุ้ยมีคนเซอร์ไพรส์วันเกิดนะคะเค้กสามก้อนแล้วทุกคนก็ร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday ให้กับน้องด้วยนะคะน้องก็เขินเชียวนะคะร้องเพลงไปเป่าเค้กไปนะน่ารักมากๆเลยนะคะนี่เห็นไหมแล้วดูแป๋วแหววโอ้โหนะคะอันนี้เป็นคุณตาคุณยายนะคือยังหนุ่มยังแน่นกันมากสำหรับคุณตาคุณยายนะคะก็ช่วยกันนะคะนี่ให้ดูชุดแป๋วแหววเต็มๆคือชุดบานมากชุดฟูฟ่องมากแล้วบอกเลยว่าคอลเลกชันชุดของน้องเดมี่นะคะ แน่นมากส่อง ไอ จี ทุกวันชุดไม่มีการซ้ำกันสักวันเดียวนะคะ คือคุณแม่จัดชุดให้น้องเต็มทุกวัน บางวันก็เป็นชุดอ่ะ Snow White บ้างเออชุดฟรุ้งฟริ้งบ้าง ชุดไทยก็มา ชุดต้นคริสต์มาสก็มี คือเรียกว่ามีทุกๆเทศกาลเลยนะ น่ารักมากๆนะยังไงก็พี่ๆทางไทยๆของเราก็อวยพรวันเกิดเนาะสำหรับน้องดีแลนนะคะ ขอให้เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็เลี้ยงน้องเดมี่คนสวยด้วยช่วยคุณแม่เลี้ยงด้วยกันละกันนะคะ นี่น่ารักมากๆเลย ใครที่อยากจะไปส่องความน่ารักเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถไปส่องกันได้เลยผ่านทาง อินสตาแกรม ของคุณแม่ก็ได้อย่างพี่ลิเดียนะคะ หรือว่า อินสตาแกรม ของพี่แมทธิวหรือว่าเด็กๆเขาก็มี อินสตาแกรม ส่วนตัวนะของเดมี่ดีแลนนั่นเองก็ลองไปติดตามกันดูนะคะ
thaithai Mouth to Mouth